รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
มีหลายอย่าง
เอามีอีกเหรอ
ลูกศิษย์เฮ้ยไปหยิบออกมากี่สองตัว
เดี๋ยวเชิญมาก่อนโอ้ย แหมวันนี้ชุดใหญ่จริงๆเลยเอาเชิญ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 
เดี๋ยว
นี่
เฮ้ยเอานี่มันตัวอะไรเนี่ย
เอ้านี่ร่างทรง อันนี้ร่างทรงเจ้าแม่จอมปลวก อันนี้ร่างทรงวิญญาณเอลวิสเพสลีย์
ใช่เพราะว่าคอยต้อนรับต่างชาติ
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้จอมปลวกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างวะ
เอาก็ให้เลขไง
บอกเลยได้ไหมบอกได้เลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ยังยังไม่ได้ต้องเอาต้องให้ฤาษีเนี่ยเชิญร่างเข้าก่อนนะเชิญดวงวิญญาณเข้าก่อน
ใครเข้าใคร
ซาไปตุ้น ซา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ปวกปวกขึ้นอันนี้ตัวปวกอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดินปวกเลยนี่คือตัวปวกเลย
เนี่ย
พญาปวก
อ่านี่คือพญาปวกอยากได้อะไรตรงไหนขูดเลยอยากได้เลขอะไรขูดเลย
ค่อยๆโรยแป้งอ่ะค่อยๆ
โรยแป้ง
ดูให้ชัดๆ
ถูถูแล้วจะเห็นเลขจะขึ้น
ขึ้นไหมข้างนั้นขึ้นไหม ขึ้นไหม
อ่ะฉุยหรือ
ไม่ขึ้นนะลองอีกข้าง
มันยังมีเหรอเลขตรงนั้น
ไม่ขึ้นลอง
ดีๆนะ
อันนี้ของมงคลของศักดิ์สิทธิ์นะ
ตลกนี่ตลกขึ้นไปดู
เห็นยัง
เห็นยัง
เอาชัดๆชัดๆปาดชัดๆ
อย่าบอกใครนะถ้าไปบอกใครเลขมันเคลื่อนนะ
ตรงๆตรงๆหันมาหันมาเป็นไง
ห้าเก้า
มันชัดเจนขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่นดูงี้ก็ไม่ถูกสิ
เฮ้ยเก็บไว้เอง
มาเราต้องดูคนเดียวงั้นเลขมันเคลื่อนหมด
เหรอ
คนอื่นรู้ว่าเลข
นี่ทำไมมันขึ้นชัดอย่างเงี้ยเหมือนเขียนไว้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ถูป่ะล่ะเมื่อกี้ถูเปล่านี่นี่อยากได้สามตัวไหมถ้าสามตัวต้องถูหน้าเลย
ถู อุ้ย เพราะเนื้อที่มันเยอะ
ใช่อันนั้นหน้าสามตัว โอ้ยค่อยๆถูนี่เมื่อไหร่จะได้ ต้องถูไปเต็มๆเลย
โทษนะปวก
หูสิหูที่ตรงหูเขา
การหายใจไว้หายใจไว้
หูอ่ะหูอ่ะ เออขัดตรงหูเอามือ
ลองหายใจพระดิ อุ้ย เฮ้ยโอ้ เห็นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เห็นอะไร
ใครเนี่ย
ให้ดูเลขขึ้นไหม
เขาพูดอะไร
อ๋อ
ขึ้นยังขึ้นหรือยัง
ไม่ได้พูดอะไรคลายแป้งออก มาลูกมา
ได้แล้วนะได้แล้ว
ขึ้นยัง
ละละ
จบไปนะ
ร่างออกยังร่างออกยัง
เก้าห้ามานี่ลูก
เอาออกแล้วไปนั่งนู่น
ออกยัง
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
นั่น
เขาจะไม่รู้ตัวเลยฮะ
รู้ตัวเลยอะ
เขาจะไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรเข้าไป
แม่ปวกต่อไป
แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะทำอะไรอะ
ตัวนี้คือทรงร่างของเอ็นวิสเพสลีย์
ร่างทรงเหรอ
พอเรียกประทับร่างเอ็นวิสใส่ปั๊บพอเพลงมาปั๊บเขาจะเต้น พอเขาหยุดเต้นเมื่อไหร่มือนิ้วเขาชี้ไปตรงไหนเลขอะไรนั่นน่ะจดเอาไว้เลย
ดูที่นิ้ว
อาจารย์พูดอย่างนี้คือมันไม่เห็นภาพอ่ะมันไม่เข้าใจอ่ะอยากให้เห็นภาพอ่ะ
โอ้งั้นต้องลองแล้วล่ะ
อะไร
เออ
มีเดินมีเดินเข้ามาด้วย
จะให้เขา
เกะกะ
นึกว่าเรียก
เรียกมานี่ ขยันมาๆแพ้
ขยันจริงๆเฮ้ย ทำอะไร
Music
เฮ้ย ให้ดูที่นิ้วเขาบอกให้ดูที่นิ้ว
อะไรล่ะ
อันนี้สอง
อ๋อ
ไหนสอง
นี่ข้างล่างล่างคือข้างนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่าง
ใช่
ล่างนี่สอง
ไหนสอง
นี่ไง
ใช่ที่ไหนล่ะเอาที่ม้วนลงมาข้างล่าง
เอาที่กำเอาที่ก
เอาที่กำ
สาม
เออ ล่างสาม
สองแล้วเหลือสองแล้ว
แล้วแต่มัน
ข้างบนนู่นก็สอง
ข้างบนสามสิ
สาม
สาม
ชี้สองชี้สองนิ้ว
ชี้สอง
ชี้สอง ไอ้เมื่อกี้ข้างล่างสามนี่สองสามช่อง Workpoint
ถูกต้อง
เฮ้ยสองสามคุณนาย
สองสามสองสาม
อ่ะดูต่อ
เพ่
สี่สองเพ่
กลับไปซะ
เอาไปอ่ะ
ปิดสำนักแล้ว
ไม่ปิดเลย
สลัดเล่นกันจนถ่านจะหมดแล้ว ฮะอะไรกันนักหนาเนี่ยปิดสำนักแล้วไปวันอื่นค่อยมา
เอาจะปิดได้ยังไงอ่ะไปทำไม
ให้เอวิสกับเจ้าแม่ปวกนี่พักผ่อนบ้างดิ
เอ้า
เลขขอไปขอมาเนี่ยมันก็เคลื่อนหมดเอาอันแรกอันที่สองก็ไปซื้อ
ได้ได้อาจารย์งั้น
ได้ได้
ให้เขาไปพักผ่อน
เนี่ยเนี่ยให้เขาไปพักผ่อนแต่ว่า
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะว่าจะมีธุระคุยกับอาจารย์ให้ช่วยตลาดอ้วนหน่อย
ธุระอะไรอีกอะ
ก็อยากจะเอาของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปตั้งไว้ที่ตลาดคนจะได้เยอะ
ๆอยากได้อะไรอ่ะ
เอาจัดใหญ่ๆเลยของใหญ่ๆอ่ะ
อยากได้ของใหญ่
ใช่
<laughs> ก็ต้องเป็น <laughs> ล่ะ
อะไรอะไรของอาจารย์อ่ะ
นู่นไงจะเดินไปหาตรงนี้
อ๋อลุกจะเดินไป
เริ่มเวียนหัวใช่ไหม
อ่า
แหมแข็งแรงโชว์จัง
นี่อะไรอะไร
เป็นไม้อะไร
นี่คือไม้ตะเคียนอัญเชิญขึ้นมาจากแม่น้ำเนรัญชลา
อยู่ที่ไหนบอกเข้าไปเนรัญชลา
ประเทศอินเดีย
โอ้
ไม้ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยลอยไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาลอยไปติดที่แม่น้ำคงคา
ที่ไหนครับอินเดีย
อินเดีย
และไอเนรัญชลา
ก็ติดกันแม่น้ำติดกันสายเดียวกัน ความยาวของต้นตะเคียนเนี่ย
ระยะสายน้ำนี่ประมาณเท่าไหร่
ระยะสายน้ำประมาณ สี่พัน กิโล
สี่พัน
สี่พันกิโล
รู้ได้ไง
มันยาวมาติดกับแม่น้ำฮวงโห
นั่นไปจีนแล้วนี่
น่ะก็เลยไปมันเชื่อมกันไง
โอ้ยมันเชื่อม
ปิงวังยมนายังรวมเป็นเจ้าพระยาได้แต่นี่ฮวงโหยังซีเกียงคงคาและเนรัญชลา
โขนโขน อย่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขาจับนะ
ก็อย่าถามเยอะสิ ต้นไม้ต้นนี้ต้นตะเคียนต้นนี้ อายุพันกว่าปี
พัน
ก่อนที่ท่านอาจารย์จะนำขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับนี่ต้นแค่นี้เหรอพันกว่าปี
นี่เฉพาะกิ่งมันครับ
โอ้
ลำต้นเนี่ยสามร้อยคนโอบครับ อยู่ในแม่น้ำพันกว่าปี
ลึกไหมในแม่น้ำ
ก็ประมาณสี่ฟุตกว่า
นี่สาม
สี่พันเมตร จากระดับน้ำทะเล
โอ้
อาจารย์เนี่ย
แล้วใครไปงมมาเนี่ย
ก่อนอื่นอาจารย์เนี่ยไปเดินเล่นแถวริมน้ำ
อ๋อประวัติ
หันซ้ายไปเอ๊ะใครใส่ชุดไทยสีเขียว มานั่งอยู่ริมน้ำร้องห่มร้องไห้ ช่วยฉันทีช่วยฉันทีใส่ชุดสีน้ำตาลผมยาว ก็นั่งอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้แหละ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวกัน
ไงต่อครับ
พอหลังจากนั้นอาจารย์ก็เดินเข้าไปคุย
ไม่ใช่
ร้องไห้
ผมเดินเข้าไป
ก็ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไป
รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายทอดจากอาจารย์ไปด้วยกันเอ๊ะน้องมานั่งร้องไห้ตรงนี้ทำไมชื่ออะไรเหรอ
ไม่ใช่ถามมาแล้วอ่ะกินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยัง เล่าเองเลย
ไม่ถูกเลยอ่ะ เนี่ย
เขาจะไม่เชื่อผม
ไม่ถูกเลย
ถามว่าน้องสาวมานั่งร้องไห้อยู่ข้างแม่น้ำทำไม ช่วยหนูด้วยอ้าวแล้วหนูชื่ออะไรล่ะพี่กุลทอง
เฮ้ย
ชื่อพี่กุลทอง
อ้าว
อ้าวแล้วมาทำอะไรอยู่แถวนี้หนูไม่ได้อยู่ตรงนี้หนูอยู่ในแม่น้ำแยงซีเกียงหนูลอยมา
ตอนแรกบอกเนรัญชลาเนรัญชลา
ฟังดิหนูลอยมาเพื่อขัดงง ลอยมาจากแยงซีเกียงมาถึงเนรัญชลาหนูก็ติดอยู่
เอาแล้วคงคาอยู่ไหนที่
คงคาก็เชื่อมกันไงลอยผ่านมา มาถึงแม่น้ำโขง
เมื่อกี้ไม่มีโขงเลย
มี
มีเหรอปิงวัง
เกียงไง
สุดท้าย
แล้วมาโขงไง
มาติดโขง
ลาวเนี่ย
อ่าฝั่งลาว
ติดโขงโขงช้างหรือโขงอะไร
โขง
โขงเจียมโขงเจียม
แม่เอาเก็บเลยเก็บ
นี่นี่ไม่ต้องเล่าเลยดีกว่า ถ้าไม่ศรัทธาก็กลับไปซะ
กลับไป
แต่ถ้าอยากจะรวยก็เอา
ง่ายง่าย
เรื่องไม่น่าไปขัดคอเขาเดี๋ยวพวกเขาอดได้
เออใจเย็นๆเออไอ้ที่เล่ามาเนี่ยโกหกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นั่นไงเห็นไหมได้ยินจากปากเขาแล้ว
เรื่องจริงจ้ะ
อ๋อให้แม่ตะเคียนไปอยู่ที่ตลาดว่าได้ไหม
จะเชิญไปง่ายๆได้ยังไงของอย่างนี้
จะทำยังไงอ่ะ
มันมีค่าขนส่งนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ฉันเอามาเนี่ยต้องสะกดวิญญาณเขาไว้ก็เพื่อให้ช่วยเหลือคนและลูกศิษย์ลูกหามานี่นะ จะบอกให้นะมาขูดมาถูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขูดถูได้เลขร่ำรวยกันไปไม่รู้กี่คนแล้ว
แล้ว
อยู่ๆจะมาขอไปได้ยังไง
จะไม่ได้ขอก็แม่ตะเคียนจะว่ายังไงก็ลองคุยกันดู
นี่อย่าไปเอาเลยที่วัดมูลเหล็กก็ต้นเบลอเลยไป
ต้นตะเคียนเหรอ ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไอ้มูลเหล็กที่ต้นเบลอน่ะต้น จำผิดแล้วใบมันไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่ว่าอะไร
แล้วทำไงจะจะจะ บอกแม่เจ้าตะเคียนได้ไหม
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็ สิบล้าน
สิบล้าน
สิบล้านแล้วเอาไป
โอ้ยโชคดีจริงๆเลย
เดี๋ยวให้เขาสื่อสารก่อนว่าเขาจะไปไหม
สิบล้านไปไหม
แม่จ๋า เอาแม่มาพูดด้วย ให้แม่พูดด้วย ให้แม่พูดกับเราด้วยแตะไว้ เสียงแม่มา
แม่
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำนาน
พูดด้วยกันชัด
ถามแม่สิจะไปกับเขาไหม
แม่ตกลงแม่จะไปช่วยเหลือเขาได้ไหม
แม่ว่า
เจ๊ก็ชื่อฉุยฉายอะฮะเขามาดีแม่
ใช่
อะไรนะ อ๋อเขาบอกว่าต้องคุณนายเนี่ยต้องให้เงินบำรุงที่สำนักนี่เอาไว้พวกผมจะได้ไม่อดอยากครับ
อย่าถือว่าให้เลยนะ ก็เป็นการตอบแทนแม่ตะเคียนกันแล้วกันว่าจะเลี้ยงดูพวกสำนักอย่างดีเอาไว้ห้าล้านก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณนายไปอะไร
ห้าล้านจะมาเฮ้ยทำไม
เงินตั้งเยอะแยะ
อีข้าชอบขัดคอ
ไปพัฒนาตลาดมันก็จะดี
แม่จ๋าอะไรนะ
นี่ลง
เขาจะให้ห้าล้าน ไม่ได้ต้องสิบล้านเขาบอกต้องสิบล้าน
ให้ห้าล้านก่อนพอแม่ตะเคียนไปถึงที่ตลาดปุ๊บให้อีกห้าล้านเป็นสิบล้าน
จับสัมผัสบอกแม่ ให้ห้าล้าน ไม่ต้องเสียงเจ๊เองไม่ต้องดัด
แล้วไหนบอกไอ้ของที่จะแจกอ่ะตาไข่ตาไข่ตาไข่
แจกเลยครับแจกเลยครับตาไข่ลืมลืมเอายกไปเลยอันนี้ยกไปเลยครับ ยกไปตลาดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเอารับตรงนู้นรับตรง
เดี๋ยวเอาไปส่งด้วยนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอาไปส่งด้วย
ตาไข่
มามาเข้ามาเข้ามา
คุณนาย
โอ้ยตาไข่ตาไข่
รับไปคนละใบนะครับรับไปคนละใบเลย
เก็บไว้ด้วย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 
เอาไปเอาไปของแท้นี่ของแท้ตะไคร่ของแท้
นี่ทำมันเล่นไปหน้าวัดนะองค์ละแสนกว่านะ
โอ้เหรอเหรอตาไข่
นี่อะไร
อะไร
คุณนายอ่ะเอาไว้ตาไข่อ่ะ
นี่อะไร
อ้าวก็ตาไข่ไงแจกตาไข่ก็บอกแล้วไง
ตาตาไข่ยังไง
อ้าวมันผิดมันผิดตรงไหนมันตาไข่ถูกป่ะล่ะ
เรียกดีถามเลย
อ่ะมานี่นี่
อ่ะอ่ะ
จะพวงอ่ะเนี่ยคนนั้น
อาจจะนี่
ใกล้ใกล้ใกล้ดูชัด
ๆนั่งลงนั่งลงดู
รับไปตาไข่
มันมีฤทธิ์ยังไงอ่ะนี่
ดูที่อะไร
นี่ดูที่อะไร
นี่อะไร
ตา
ก็เนี่ยวาดเป็นรูปตา
เออ
นี่อะไร
ไข่
รวมกัน เอาเล่นเลยเลย เล็ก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 สิ
มันต้อง จะบอกไข่ตาไม่ได้แน่
เล่นไม่เล่นกลับไปท่าน
ไม่นั้นว่าเอาไปส่งวัวด้วยกันแล้วกันไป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 
ไปไป
เอาผมน้ำมนต์ให้
โชคดีโชคโอ้ยตายแล้วไปเถอะ
ตาไข่ตาไข่
ไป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 
ไป อยู่มันผมเราเป็นหวัดแน่
บ้านเรือนสะอาดมันก็ปราศจากโรคภัย
แต่แน่
แต่ อ้าว โอ้
อาจารย์ฝ่ายนี่สวีซื้อขนมมาฝากจ้านี่ขนมเสียงดัง
อะไรขนมอะไร
ขนมปัง
เว้ย แหมสนุกสนานนะ
จ้าอยู่คนเดียววันนี้ไม่ออกไปไหนเหรอจ๊ะ
เอ้ยไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านสบายกว่าเออเร่งไปไหนมา
วันนี้สวีเนี่ยนะไปสำนักอาจารย์ฤทธามาจ้ะ
ฮะไปเหมือนกันเลย
ไปสิโอ๊ยไม่ไปเดี๋ยวเชยนะใครๆเขาก็ไปกัน
งมงายงมงายนะเราเนี่ย
ไม่ได้งมงายฟังก่อนที่ไปเนี่ยไม่ได้ไปขอเลขไม่ได้ไปขอหวยไม่ได้ให้เขาทำเสน่ห์แต่อย่างใดแต่ว่า ไปเอานี่มา
โอ้โห อะไรอ่ะไม่เคยเห็นในตายเถอะ
มันเป็นเครื่องรางของขลังเอาไว้ขายของจะได้ขายดิบขายดีไงจ๊ะ
เออ
นี่ไปเอานี้มาไม่ได้ไปแบบงมงายกินสิ
กินได้นะ
กินได้
จานเฮ้ย เฮ้ย สวี
จ๊ะ
มานานหรือยังจ๊ะ
เพิ่งมา
จะเพิ่งมาเฮ้ยจะโอ้โหเฮ้ยเพิ่งมาเฮ้ยเพิ่งมา
เป็นอะไร
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าอะไรอ่ะ
ก็ถามก็ตอบมาสิ
ถามว่ามานานหรือยัง
เพิ่งมา
เพิ่งมาโอ้โหโอ้โหเพิ่งมาเฮ้ยเพิ่งโอ้ย
เออตลกแจ๋ง
เจอจ้า
เจอจ้าเออกินได้ไหมเนี่ย
กินได้กินได้จริงๆจ้ะนี่
ฉันไม่ใช่เข็มนะจะได้กินได้
ไม่ใช่เข็ม
กินเลย
เออเออ
มันพอช็อตแรงหน่อยก็ค้อนด้วยเอ้ยกินเลย
แล้วนิดหน่อย
นี่น้ำสลัดใส่เยอะด้วยจะถามว่าวันนี้ลูกค้าเยอะไหมขายดีไหม
ก็ขายดีนะขายได้เยอะด้วยแต่ว่า หมดค่าลอตเตอรี่ไปเป็นพันเลย
เหรอ
เหรอ ทำไมซื้อเยอะจังอะ
ก็สงสารเขาแล้วครับคนขายลอตเตอรี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกให้ช่วยซื้อหน่อยเขาเหลือแต่ชุดสุดท้ายแล้วถ้าขายได้ชุดนี้นะเขาจะกลับบ้านนอกทันทีเลยผมก็เลยช่วยเขาอุดหนุนมา
อ่าอ่าแล้วเขาอ้อนเราว่าไงบ้างอะ
เขาอ้อนแล้วบอกว่าเอ้ยเอาไหมผมก็ตอนแรกผมบอกผมไม่เอาไม่เอาคนขายบอกเอาเอา ผมก็บอกไม่เอาไม่เอาคนขายบอกเอาเอา
แล้วพี่ก็เลยบอกว่า
เอาก็เอา
ใจดี
ซื้อไปซื้อไปเท่าไหร่
ก็ซื้อไปก็สองพันนะครับ
ค่ะ โอ้รอพ่นน้ำ
พี่ซีเขาบอกต้องมีซีนนี้ด้วย
อ๋อไอเราไอเราเลยจะชมเพราะเราจะย้อนกลับมาชมไม่ได้ต้องมาพ่นน้ำก่อน
อืมเออ
อ๋อ
พันหนึ่งก็ว่าแพงแล้ว อะไรนี่ตั้งสองพัน
ก็คือค่าลอตเตอรี่นะมันแค่พันเดียวอะครับแต่ว่าสงสารเด็กที่มาด้วยก็เลยเพิ่มไปอีกพันหนึ่ง
อ
อืม เป็นคนใจดีเนาะจิต
ื ม
ใช่ครับ
ใจดีเนี่ยเป็นจริงๆเป็นคนดีแบบนี้แหละฉันก็เลยแอบชอบ
อืม
โอ้โหโอ้ยฉันก็เลยอยากไปซื้อกระสอบ
เออเอาโบ
ซื้อก็สอบ
มึง สาบานได้
จะไปซื้อกระสอบมาฝากไว้ใส่ของ
พิรุธไม่มีเลยอ่ะไม่มีพิรุธ
ไม่มี
ไปซื้อกระสอบ
นี่
อ๋อ
เออเชื่อเถอะนะคนเราทำมาหากินนะฮะ
จ้ะ
ทำมาหากินแล้วทำความดีนะซื่อสัตย์สุจริตแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราเอง
อืมก็ไม่ได้จะหวังถูกรางวัลอะไรครับอาจารย์ก็คือก็ช่วยเขาซื้อแค่นั้นเองครับ
ยังไง อืม
ก็ไม่แน่นะมันมีนะหลายคนที่บอกไม่ได้ตั้งใจซื้อเนี่ยแล้วก็ถูกแบบว่าช่วยเหลือเขาไม่ยัดเยียดช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยแล้วช่วยซื้อไปอ่ะอาจจะถูกก็ได้นะ
อืม เออมันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าเกิดรางวัลใหญ่ๆนะถูกขึ้นมา
เออ
เออ
ได้เงินเยอะๆเนี่ยจะเอาเงินทั้งหมดอะไปเป็นสินสอดขอสวีเลย
ป้าก็รออยู่
ฮะ
ว้ายว้ายโอ้ยอยากกินปลาบู
เออเออ คน คน
กินปลาบู
จ้ะ
เดี๋ยวจะตีให้ปากทู่เลย เออคนเราอะนะจะมีค่ามันมีค่ากับคนที่เขาเห็นคุณค่าของเรา
จ้ะ
ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของเรานะทุ่มเทอะไรลงไปไงก็ศูนย์เปล่า
อย่างที่อาจารย์พูดก็ถูกต้องนะครับ
อ่า
คนเราเนี่ยมันมีค่ากับทุกคนแหละ
อืม
ทั้งค่าบ้าน ค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าห้องพัก
เออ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 รู้
แต่ตอนเนี้ย
เอ้ย
เข้าใจเข้าใจ
นี่นี่
ฮะ
เข้าใจ
มันเหลืออีกค่าหนึ่งนะ
ค่าอะไร
ค่ารักเอง อยากกินบะเตง
โอ้ไม่มีบาทเอง
กินอะไรนะ
บะเตง
โอ้ไปบะเต่งได้เฉย
ออกไปนอกก่อน
ก็รอส่วนที่อาจารย์ต้องจ่ายค่าห้องอะครับ
เออก็รู้ไงแหมในนี้มันร้อนเดี๋ยวไปเดินเล่นแป๊บเดียว
เอาพูดเรื่องตังค์หน่อยโอ้โหออกไปข้างนอกเลย
เออ เออ เฮ้ยนี่แต่ดูแล้วนะ
ครับ
ถ้าดูดวงแล้วเองสองคนเนี่ย ดวงคู่กัน
ฮะ
เออจริง
คู่กันเหรอ
เออ
เออ
ตามสบายอย่า
จริงเหรออาจารย์
อย่าให้ห้องเลอะนะ กินอะไรกันเนี่ยอย่าให้มันเลอะเทอะ
เนี่ย
อ๋อสวีถ้าเกิดฉันได้แต่งงานกับสวีเนี่ย
จ๋า
รับรองนะฉันจัดทั้งคืนเลย
อุ้ยบ้าจัดอะไรเอ้า
จัดโต๊ะจัดเตียงจัดตู้เนี่ยจัดทั้งคืนเลย
เออจัดอะไรก็จัดให้ถึงวันนั้นเถอะ กินก่อนกินก่อนกินก่อนนี่นี่นี่
ขอบใจมากจ้ะ ถ้าถูกหวยนะไปขอเลย
พูดเป็นเล่นนะ
แล้วมันจะถูกเหรอ
อย่าพูดเป็นเล่นนี้
ไม่ได้นะครับห้าล้านไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้ครับพวกเรารีบครับ
เออจะรีบไปไหนล่ะครับ
รีบหนีครับ
เฮ้ย
การเข้าไปอีก เอาให้เต็มปอดเข้าไปอีก
หน่อยอีกนิดนึง อีกอีกหน่อย
อะไร
จู่ๆก็ฮือบ้าปะเนี่ย
บ้าไหม หนักเลย
จัดหนัก
หนักเลย หนักหนัก
เนี่ยนี่ไงให้แล้วก็ตาขวางใส่
ไม่ใช่